สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับสปอยเรื่องเด็ดมาอีกแล้วจ้า ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจให้กับสปอยเรื่องเด็ดในการทำคลิปต่อไปนะครับ บอว่าไรยายห่างกันเลยนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยวันนี้เราจะมาสปอยหนัง เรื่องพี่เปาบุ้นจิ้นนะครับ เรื่องก็มีอยู่ว่า พี่เปาบุ้นจิ้นของเราก็ปรึกษากับพี่กงซุนนะครับ แล้วก็พี่จันเจ้ากับหลายๆคนเกี่ยวกับคดีความของพี่เสี่ยโป้ปรึกษาหารือกันอยู่ว่าจะเอายังไงกับคดีการยึดรถมาแล้วก็คดีการพนันมา ก็หาทางออกกันอยู่ เพราะว่าในโลกโซเชียลนี้ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศกันเลยนะครับ ว่าปรึกษากันเรื่องคดีนี้เป็นยังไงและจะหาทางออกกันยังไง ไปชมกันเลย
เป็นจังใดล่ะเรื่องนำจับ
จับรอบก่อนเราถอดส่งครับ แต่ว่ารอบนี้ถอดแต่เสื้อครับ
จากของกลางที่ยึดมาจากบ้านเสี่ยโป้ ผมคิดว่าเฮาต้องฟ้องไปตามรายการที่ยึดมาสิได้ผลดีที่สุดครับ อืม แม่นบ่ อาทิเช่นที่เฮายึดรถมาเฮาก็ฟ้องว่า รถเสี่ยโป้เนี่ยควันดำ
ทันใดนั้นท่านเปาได้ถามเรื่องนำจับเป็นยังไงนะครับทางลูกน้องก็ได้รายงาน รอบก่อนถอดแต่ส่งครับ แต่ว่ารอบนี้ถอดเสื้อเพิ่นว่า ทันใดนั้นท่านกงสุลก็สวนขึ้นว่า จากหลักฐานที่จับมานี่เขาต้องฟ้องไปตามรายการวสันท่านกงสุลก็บอกไปว่าอาทิเช่น ของกลางที่ยึดรถมาก็บอกว่าเป็นข้อหาเกี่ยวกับควันดำวาสั้นท่านเปาก็หยุดนิ่งแล้วก็คิดไปสักพักหนึ่งไปชมบรรยากาศกันต่อ
และเรื่องที่ซักฟอกเงินจากเว็บการพนันสิแก้จั่งใด เฮาก็ต้องไปจับ แม่ค้าที่ขายแฟบให้เสี่ยโป้มาเข้าคุก
ส่วนเรื่องที่การซักฟอกนั้นว่าอย่างไรวะซานท่านกงสุลก็ตอบไปว่าเราต้องไปจับแม่ค้าที่ขายแฟบให้
แล้วเรื่องพระผงพระเครื่องที่ยึดมาเฮาสิตั้งข้อหาหยัง หลอยขี้ดินหลวงมาเฮ็ดพระ
จากนั้นก็สอบถามต่อไปว่าแล้วเรื่องพระผงที่ได้เอามาทำพระแล้วจะทำยังไง ท่านกงสุลก็เลยชี้แนะแนะนำว่าเป็นการลอยขี้ดินหลวงมาเฮ็ดพระ
ท่านครับ ตอนนี้โซเชียลก็โจมตีนักเรื่องว่ากลุ่มหนุมานของเฮาใช้อาวุธไงในการไปจับคนแค่ผู้เดียวเฮาต้องแก้ตรงนี้ก่อนเด้ผมว่า
จากนั้นก็สอบถามท่านเปาต่อไปว่าแล้วในโลกโซเชียลที่กำลังโด่งดังเรื่องหนุมานคือไปจับคนคนเดียวจะเอายังไง
ว่า
อืม แม่นความเนาะ
เฮาต้องตอบเขาเจ้าว่าจังไดครับ
เรื่องนี้แก้ง่ายๆเลย บอกว่าเฮาหยอดเขาไว้สิไปยิงหนู
ด้วยสมองอันชาญฉลาดของท่านเปาตอบได้อย่างไวเลยว่า เฮาหยอดเขาไว้สิไปยิงหนูว่าสารคิดได้เนาะท่านเปา
ถ้าตั๋วว่าไปยิงหนูแล้วคนบ่เชื่อ เราต้องเตรียมแผนสำรองเดะครับ
จากนั้นลูกน้องก็เสนอท่านเปาต่อไปอีกว่าถ้าคนเขาไม่เชื่อจะทำยังไง ท่านเปาด้วยสมองอันชาญฉลาดตอบแบบไม่มีเวลาได้คิดเลยตอบได้แบบเฉียบแหลมมากๆ
คันซั้นก็บอกว่าไปขุดจิโปม ไปขุดอีปู ไปยามโต่ง
ท่านเปาก็บอกให้บอกว่าไปขุดหนูไปยามตรงไปขุดจีโปมว่าสาร
จั่งใดชาวบ้านก็เชื่อว่าพวกเรานี่ไปหากินอยู่แล้วล่ะ ไปจัดการซะ คันซั้นผมขออนุญาตตั๋วว่าเราไปใส่บั้งลันเด้อครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็เป็นคลิปการสปอยของคดีความแล้วก็เรื่องหลายๆเรื่องของท่านเปากับลูกน้องสอบสวนแล้วก็เป็นการวางแผนในการตอบนะครับวันนี้ก็คิดว่าทุกท่านนะครับก็คงจะสนุกสนานกันคลายเครียดกันไปสักพักหนึ่งอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจนะครับติดตามนะกดกระดิ่งนะครับให้กับสปอยเรื่องเด็ดให้ผมด้วยนะครับจะได้มีแรงใจทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้เอาไว้ก่อนนี่ซะเด้อพี่น้องปองไปเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม